ก็มีหลายคนทักเข้ามา คือเริ่มไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย มีหลายคนถามเข้ามาว่า ป่วยเป็นอะไรเห็นเจ็บกระเสาะกระแสะเข้าโรงพยาบาลอยู่เรื่อย แต่ก็ยังสวย <laughs> อันนี้พูดเอง ไม่หรอก คือฟิลเตอร์ใช่ไหม ช่วยเราได้เหมือนอย่างตัวเนี้ย ตอนนี้กำลังใช้ฟิลเตอร์ใช้เอฟเฟกต์อยู่นะคะ จริงๆก็ไม่ได้สวยเลย ผิวหน้านี่คือแบบว่าก็หน้าก็หมองคล้ำ มีตกกรงตกกระอะไรเงี้ยค่ะ เต็มไปหมดแหละ แต่เราก็แบบว่าเพื่อความอยู่รอดของใบหน้าเวลาออกสื่อ เราก็จะใส่ฟิลเตอร์เข้ามานิดนึงนะคะ วิป่วยเป็นSLE นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 8 เข้าปีที่ 9 แล้ว เป็นระบบลงระบบไหน ลงระบบไตนะคะ ตอนแรกที่เป็นเลยที่ต้องไปตรวจเลยก็เพราะว่า มันมีผื่นขึ้นตามแขนตามข้อพับตามส่วนต่างๆของร่างกายอะ ที่แม้ไม่ใช่ที่อับชื้น นั่นแหละ มันก็ขึ้นหมดเลย ก็กินยาแก้แพ้อะไรยังไงมันก็ไม่หาย กินยาแก้แพ้กินจนเหนื่อย กินจนท้อ กินจนหลับไม่อยากตื่น ไปหาหมอตามคลินิกหมดไปเยอะมาก นะคะ ฉีดยาแก้แพ้อะไรมันก็ไม่ดีขึ้น ก็จนสุดท้ายตัดสินใจว่า กลับไปตั้งหลักที่โรงพยาบาลไหม ไปเริ่มต้นตรวจดีๆว่าจริงๆแล้วเป็นอะไร ก็จน ไปตรวจ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ มันโปรตีนในไตรั่ว ก็คือบวมบวมหมดแล้ว เท้านี่บวมเหมือนเท้าช้าง แขนขาอะไรหน้าก็เริ่มบวมหมดแล้ว ทีเนี้ย ก็ไปตรวจ คือค่าเลือดมันก็ผิดปกติแหละผลตรวจออกมา แล้วทีเนี้ย พอค่าเลือดผิดปกติใช่ไหม คุณหมอเขาก็ มันน่าจะมีความเสี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เป็นโปรตีนในไตรั่ว เขาก็เลยส่งผลเลือดเนี่ยไปตรวจหา SLE ก็รอผลประมาณ 7 วัน ก็ผลปรากฏว่าโอเคเป็น SLE นะ คุณหมอก็ส่งตัวไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งกับคุณหมอเฉพาะทางนะคะ ก็ได้อาจารย์หมอดูแลเป็นอย่างดีในเบื้องต้น ก็ เบื้องต้นเนี่ยก็คือกินยากดภูมิอยู่วันละ 12 เม็ด นานมากเลยนะ นานนานจนแบบว่าผมเผ้านี่ร่วงร่วงร่วงแบบเหลือเป็นกระจุ่มกระจิ๋มอะเป็นแบบ เป็นดอนดอนเป็นลุ่มๆเป็นกระจุก นั่นแหละ แล้วก็มันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์ยาอื่นๆตามมาอีก มากมายก่ายกองนะคะ นี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็น SLE ของวิ เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้าค่ะ